เอาดีครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมก็อยู่กับเกม Garena Free Fire กับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือจะมาพูดถึงเป็น Fire Pass หรือว่าจะเป็น Elite Pass ซีซั่นที่ 33 นั่นเองหรือว่าประจำเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับซึ่งของเดือนมกราคมหรือว่าจะเป็นซีซั่นสูงซีซั่นถัดไปเนี่ยผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับของเดือนมกราคมก็ไปดูได้ที่มุมขวาตัวไอเลยนะครับนี่ไปดูได้นะครับก็ซีซั่นที่แล้วก็คือจะเกี่ยวกับเหมือนแบบGhost Rider ใช่ไหมคุณผู้ชมคล้ายๆ Ghost Rider นั่นเองนะครับจะเป็นแบบแนวออกสีฟ้านะครับสีม่วงจะเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับก็แบบดูดีหน่อยนะครับก็ดูว่าสวยอยู่นะคุณผู้ชมก็ผมบอกได้เลยว่าซีซั่นสูงหลังๆมาเนี่ยแบบคุ้มมากๆเลยนะครับจะมีพวก skin รถ skin อะไรมาเพิ่มเยอะกว่าแต่ก่อนมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่ได้เลื่อนก็คงจะเสียดายนะครับผมคุณผู้ชมก็ซีซั่นนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นซีซั่นเกี่ยวกับเหมือนแบบ เกี่ยวกับญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้อีกแล้วนะครับคือจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมก็คือผมไปแปลมามันคือตำนานฟูจินั่นเองนะครับ Legend of Fuji นั่นเองนะครับไม่รู้จะเกี่ยวอะไรกันแต่ก็มีแบบมีลายเหมือนกบด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ากบมีความเกี่ยวข้องอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับคุณผู้ชมก็คือผมไปเห็นเป็นคาตานะใหม่มาเว้ยคุณผู้ชมก็คือจะเป็นคาตานะของโครโนเองนะครับหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวละครนั่นเองนะครับก็น่าจะมาเร็วๆนี้แหละคุณผู้ชมแต่ผมก็อยากเอามาให้ดูนะครับว่าเอฟเฟกต์มันเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับจะเป็นเอฟเฟกต์มันแบบสายฟ้านะครับแล้วก็จะมีแบบเอฟเฟกต์เยอะกว่าเดิมอ่ะคุณผู้ชมเยอะกว่าตัวเก่านะครับแบบตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวสีม่วงเลยนะครับเอฟเฟกต์ก็น่าสนใจใช้ได้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าน่าจะมาในรูปแบบไหนเขาบอกว่าจะมาในแบบ top up นั่นเองนะครับแบบเติมเพชรรับฟรีนั่นเองนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟไทยจะมาแบบนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับก็ประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับคาตานะใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็ที่อัปเดตมาในวันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมจะเป็นกิจกรรม Top Score with Chrono นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นชุดแบบชุดของพี่โดนั่นเองนะครับจะเป็นชุดบอสนั่นเองก็สามารถมาสุ่มกันได้แล้วนะครับนี่ผมรู้สึกว่าชุดนี้นะมันจะถูกมากๆเลยใช่ไหมคุณผู้ชมนี่ก็คือเราสุ่มแล้วก็เราจะได้เลยใช่ไหมคุณผู้ชมนี่มันก็เลื่อนขั้นไปเลยไหมเนี่ยคุณผู้ชมก็คือเราจ่ายแล้วก็ได้เลยคุณผู้ชมนี่ดูดิแล้วก็มันจะเลื่อนขั้นไปเลยนะครับนี่โคตรถูกเลยเนาะ ก็เราได้ตัวละครไปด้วยนะคุณผู้ชมเพิ่มสุ่มไปเลยดีกว่าเพราะไหนๆก็ไม่ได้ยากนะคุณผู้ชมอ่ะเรียบร้อยผมก็ครั้งสุดท้ายก็ได้แน่นอนเลยนะครับนี่ปุ๊บ แน่นอนครับก็คือจะเป็นเซต Top Score Chrono เองนะครับโคตรเท่เลยนะครับก็ไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับในกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับโอเคคุณผู้ชมก็ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมเป็น Fire Pass season ของเดือนกุมภาพันธ์พร้อมกันเลยดีกว่านะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับไปกันเลย เอาเลยครับคุณผู้ชมอันนี้ก็คือจะเป็นรูปเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมเป็นไอคอนหน้ากดเข้าเป็น Fire Pass นั่นเองนะครับจะเป็นเหมือนแบบกบอมเหรียญอยู่นั่นเองนะครับนี่แล้วก็ข้างหลังกบก็คือจะมีเหมือนแบบคาตานะเหน็บอยู่นั่นเองนะครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวอะไรกับกบนะครับเป็นกบหรือเป็นคางคกผมก็ไม่มั่นใจนะครับน่าจะเป็นกบมากกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของวิดีโอพร้อมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวิดีโอเปิดตัวของมันนะครับสำหรับซีซั่นสู่ซีซั่นนี้นะครับนี่เลยนะครับก็คือจะมีโจรมาทุบรถอยู่นั่นเองนะครับนี่แล้วก็จะมี เจ้าของรถก็อยู่บนตึกเลยนะครับนี่ <laughs> แล้วก็โอ้โหมีลายอะไรข้างหลังด้วยนะครับบนดวงจันทร์นั่นเองนะครับนี่โหถือคาตานะมาด้วยใช่ไหมเมื่อกี้น่ะ โอ้โหกราดยิงบอกได้เลยว่า สำหรับโจรเนี่ยก็คือตัวเดิมทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหมีการโอ้โหคว้างดาบคาตานะลงมาเลยนะครับนี่ โอ้โหอย่างเท่เลยนะครับนี่เห็นไหมคุณผู้ชมก็คือจะเป็นเซตสีม่วงอีกแล้วนะครับม่วงออกม่วงชมพูนั่นเองนะครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมก็คล้ายๆแบบแนวกบอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมว่านะเป็นประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมมาดูทางด้านของของรางวัลในขั้นกันบ้างนะครับนี่ก็คือจะเป็น skin กระทะนั่นเองนะครับข้างในก็คือจะเป็นเหมือนรูปปลานั่นเองนะครับแหวกว่ายอยู่นั่นเองนะครับก็คือจะชื่อว่าอะไรคุณผู้ชมLegend of Fuji นั่นเองนะครับเหมือนแบบตำนานฟูจิอะไรสักอย่างนี่แหละคุณผู้ชมถัดไปของสายฟรีนะครับนี่ก็คือจะเป็นรูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็สายเติมก็คือจะเป็นเสื้อตัวนี้เลยนะครับออกแนวแบบม่วงคลึมๆม่วงดำนั่นเองนะครับนี่ เป็นแบบลายปลาเกี่ยวกับเหมือนแนวญี่ปุ่นนั่นเองนะครับออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับนี่ถัดมาของสายเติมนะครับ15ขั้นรับไปเลยนะครับเป็น skin รถสปอร์ตตัวนี้เลยครับสังเกตดีๆนะครับก็คือจะเป็นเหมือนลายแบบเกล็ดปลานะครับคุณผู้ชมและก็จะมีเป็นเหมือนมีกบนั่นเองนะครับตัวกบตัวสีเขียวเลยนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมอยู่แบบลายข้างรถเลยนะครับเป็นไงคุณผู้ชมก็คือออกแนวแบบลายเกี่ยวกับทะเลหรือเปล่าเกี่ยวกับปลาอะไรประมาณนี้เลยนะครับนี่ไงคุณผู้ชมก็คือจะเป็นแบนเนอร์เป็นรูปปลาจริงๆด้วยนะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือจะเป็นแบนเนอร์ของ ขั้นที่30ของสายเติมนั่นเองนะครับสวยมากเลยคุณผู้ชมนี่เห็นไหมถัดไปที่40ขั้นของสายฟรีนะครับนี่เลยนะครับก็คือจะเป็นเสื้อตัวสีดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีลายเหมือนแบบอะไรคุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็นเหมือนปีศาจญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับนี่เห็นไหมมีปีศาจคล้ายๆแบบ คาบุกิเลยนะครับประมาณนั้นเลยเหมือนเป็นเหมือนยักษ์ดีกว่านะครับเป็นเหมือนยักษ์เนาะคุณผู้ชมเหมือนแบบยักษ์ ตัวสีแดงเลยนะครับนี่ และก็ถัดไปนะครับก็คือจะเป็นโปรไฟล์เป็นรูปยักษ์แดงเหมือนเดิมเลยนะครับและก็ที่รอคอยของเราก็คือจะเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้นั่นเองนะครับนี่50คันก็รับไปเลยนะครับเป็นชุดผู้หญิงแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมมีแบบลายแบบเหมือนซากุระหล่นนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับฟูจิญี่ปุ่นนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับเป็นเหมือนแบบต้นซากุระ สวยมากเลยคุณผู้ชมดูดิรองเท้าก็ประมาณนี้เลยนี่ ปึ๊บนี่มีแบบปิ่นปักผมนะครับทรงผมก็สีดำนะครับผมสีดำธรรมดาเลยนะครับ นี่ชุดเต็มก็สวยนะคุณผู้ชมผมว่าแล้วก็จะมีแบบเหมือนแบบสร้อยแบบลูกประคำใช่ไหมคุณผู้ชมมีสร้อยลูกประคำด้วยแล้วก็จะมีเป็นแบบกล่องสุ่มนั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็น skin SCAR เองนะครับ SCAR เมกาโลดอนนั่นเองนะครับแล้วก็มาดูกันที่80ขั้นของสายเติมนะครับก็คือจะเป็น skin ปืน USP นั่นเองนะครับเป็นลายเกล็ดปลาแบบแนวเดิมเลยนะครับแล้วก็เหมือนแบบมีปีศาจญี่ปุ่นด้วยนะครับนี่เราดูต่อไปก็คือจะเป็นทางด้านของ skin กระเป๋ากันบ้างนะครับนี่ก็คือจะเป็น skin กระเป๋าเหมือนแบบตัวอะไรคุณผู้ชมเป็นเหมือนกลองนั่นเองนะครับจะเป็นกลองนั่นเองนะครับนี่ ก็คือจะเป็นลายเหมือนแบบดอกไม้ซากุระอะไรแนวนี้แหละคุณผู้ชมนี่แล้วก็โหมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ มีแบบเอฟเฟกต์เหมือนออร่าเลยแบบเหมือนกำลังตีอยู่นั่นเองนะครับนี่เป็นเลเวล1เลเวล2เลเวล3ตามนั้นเลยนะครับถัดมาของสายฟรี110ขั้นนะครับนี่เลยนะครับก็คือจะเป็นลายเกล็ดปลาเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นของสายฟรีนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นลายเกล็ดปลาแล้วก็มีอะไรสีขาวๆผมก็ไม่มั่นใจนะครับจิ้งจอกหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจเนาะแล้วก็ข้างๆกันของสายเติมนะครับ115คันจะเป็นรูปแบนเนอร์ตัวนี้เลยนะครับเป็นเหมือนแบบ คลื่นนั่นเองนะครับเป็นลายคลื่นนั่นเองนะครับนี่และแล้ว skin ปืนก็มาอีกครั้งนะครับนี่ก็คือจะเป็น skin ปืนพลาสมานะครับโอ้โหโคตรเสียดายเลยไม่น่าเป็น skin ปืนเลยเพราะว่าเราไม่ค่อยใช้อยู่แล้วนะครับก็คือมันไม่มีค่า stat อะคุณผู้ชมก็ไม่มีใครอยากใช้หรอกผมว่าเนาะ ก็เสียดายนะคุณผู้ชมถ้าแบบเอาเป็นของรางวัลอย่างอื่นน่าจะดีกว่านะผมว่าเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับ135ขั้นนะครับก็คือจะเป็นโปรไฟล์เหมือนแบบกบใช่ไหมคุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้เป็นกบหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับต่อไปเลยดีกว่านะครับนี่ airboard ก็มานะคุณผู้ชมแล้วก็จะเป็นโปรไฟล์นะครับเหมือนเดิมเลยก็มี airboard เข้ามานะครับก็คือโอ้โห เอฟเฟกต์โคตรสวยคุณผู้ชมดูดิเป็นแบบปลาแล้วก็เอฟเฟกต์โอ้โหอลังการมากเลยคุณผู้ชมโคตรชอบเลยเนี่ยผมชอบมากเลยคุณผู้ชมดูดิเป็น airboard ที่สวยมากเลยคุณผู้ชมดูเอ้ยเป็นแบบเกล็ดปลาโหละเอียดมากเลยคุณผู้ชมเท่มากอันนี้ก็คือจะเป็น150ขั้นของสายเติมนะครับต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับนี่ก็คือจะมีเศษกีตาร์มีหินแปลงร่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีร่มชูชีพนั่นเองนะครับจะเป็น skin ร่มตัวนี้เลยนะครับเป็นลายอะไรผมก็ไม่มั่นใจอีกแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวกล่องศพนั่นเองนะครับโอ้โหเอฟเฟกต์ก็ใช้ได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นเหมือนกลองแล้วก็จะมีแบบคาตานะเสียบอยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับจะเป็นควันของคาตานะหรือเปล่านะครับเอฟเฟกต์ของคาตานะนั่นเองนะครับถัดไปกันเลยดีกว่านะครับนี่เลยนะครับก็จะมีชุดผู้ชายมาแล้วนะครับนี่เลยนะครับจะเป็นชุดผู้ชายแบบนี้เลยนะครับเป็นชุดอะไรเนี่ยนี่แต่ข้างหลังโอ้โหข้างหลังมีแบบเหมือนยักษ์อยู่ข้างหลังด้วยนะครับนี่ผมเพิ่งสังเกตนะครับนี่โหเป็นแบบ ลวดลาย3มิติหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมดูดิแล้วก็จะมีลูกประคำเหมือนเดิมเลยนะครับน่าจะเป็นแบบ เพชรนินจินดาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ก็จะเป็นเสื้อนะครับแล้วก็กางเกงนะครับกางเกงขาไก่นะครับ <laughs> รองเท้านี่รองเท้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบไม้กระดานนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีทรงผม ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับเซตนี้นะครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมแล้วก็จะมีกล่องนั่นเองนะครับกล่องตัวนี้ก็คือจะเป็นผมสีชมพูนั่นเองนะครับของผู้หญิงก็เป็นสีชมพูเช่นเดียวกันเลยเอาแล้วคุณผู้ชมก็เป็นไงกันบ้างหลังจากที่ดูกันไปแล้วนะครับสำหรับเป็น Fire Pass ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ชอบกันหรือเปล่านะครับจะเป็นแบบแนวออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับพวกปลาอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับกบใช่ไหมคุณผู้ชมเป็นลายกบของ skin รถนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นแบบแนวปลาแนวทะเลอะไรประมาณนี้เลยนะครับเกี่ยวกับฟูจิอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะครับโอเคคุณผู้ชมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับ